และในที่สุดครับ พี่ก็มีสิทธิ์สักทีกับการ rebirth ขั้นสุดท้ายครับ โอ้โห EP ที่แล้วครับได้ตัวนี้มากว่าจะได้นะทุกคน โอ้โหแม่งเลยบอกเลยว่าค่อนข้างจะลำบากครับ และนี่ก็คือไอเทมที่พี่จะอยากได้เลยครับทุกคนทำการกด rebirth เลยป้าบเรียบร้อยครับ โอ้โห rebirth ขั้นสุด คนอื่นนี่เขา rebirth ไปถึงไหนตอนไหนแล้ว เดี๋ยวพี่จะลองเอาไอเทม2ชิ้นนี้ไปทำการใช้ดูนะทุกคน แต่ไอสิ่งที่พี่ชอบเลยก็คือระเบิดเว้ย อันนี้มันจะเป็นอะไรที่โคตรดีครับ มันเป็นกับดักวางระเบิด ซึ่งเราวางไปอะศัตรูคือมันจะไม่เห็นเห็นไหม เราก็ไม่เห็นเหมือนกันครับ <laughs> อย่าว่าแต่ศัตรูเลย คือเราต้องดูดีๆนะทุกคนว่าแบบมันอยู่ตรงไหน คือถ้าแบบมีใครเดินมาโดนก็คือระเบิดอะบึ้มบั้มซัมเบ้ แล้วที่สำคัญเลยคือ cooldown โคตรไวเห็นไหม แป๊บเดียวเองรังผึ้งนี่ cooldown เป็นนาทีอะไปเดี๋ยวเราลองเข้าไปเซิร์ฟธรรมดาดูว่าน้องชาย และผู้โชคดีที่ได้ตัว secret ในคลิปวิดีโอนี้นั่นก็คือ ทั้งหมด 226 คอมเมนต์ และผู้โชคดีคนนั้นก็คือป้าบใครครับนี่เลยครับ น้อง vivo ครับ เขียนชื่อมาเรียบร้อย น้องคนนี้ติดต่อพี่มาได้เลยครับ น้องชายรับไปเลยตัว secret การันตี 1 ล้าน M วิวปกรณ์ช็อปจำหน่ายสัตว์เลี้ยงใน map Grow a Garden มีทั้งขายแบบตัวและแบบแพ็คคู่ แล้วก็มีบริการเติม Robux และ map อื่นๆอีกโคตรเยอะครับน้องชาย สามารถไปใช้บริการกันได้เลย ซึ่งการขโมยของพี่ตอนนี้มันยังไม่ช่ำสักเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวก่อนนะจีราฟาซิเลเต้
Girafa celeste.
ขอแล้วกันนะน้องชาย โอ้โหแบกเอ้ย พี่แบบใจร้อนเกินไง ไม่วางกับดกกับดักอะไรเลยเมื่อกี้นี้ <laughs> เห็นบ้านโล่งๆแม่ก็เอาเลย เดี๋ยวนะว่าแต่ไอ้ไม้ candy นี่คือมันทำอะไรได้ อ๋อ พอตีปุ๊บมันติด stun ว่ะทุกคน เฮ้ย อันนี้เจ๋งว่ะ อันนี้ดีนะ ดูดิ บ้านนี้พี่ว่าได้ว่ะทุกคน เพิ่งเข้ามาด้วยครับ แล้วก็อยู่ห่างจากบ้านเราไม่มาก ตัวตึงทั้งนั้นเลย รีบเข้าไปครับ รีบเข้าไปแล้วก็ยกเลย เฮ้ย secret มี secret ด้วยครับ
Car kur kur.
ยกก่อนเลยครับ รอมันออก พี่ว่ามันน่าจะออกครับ 7 วิเอ้ย มันมาแล้วทุกคน มันเข้ามาหาเราแล้ว โอ้โห แม่งเออมันปาดิโก้ใส่เรา
Car car kur.
ไป โอ้โห เรียบร้อยมันล็อกประตู ตอนแรกพี่ก็คิดว่ามันจะออกไงน้องชาย เพราะว่าพี่เจอมาเยอะครับ พอเข้ามาปุ๊บแล้วมันออกอ่ะ เนี่ยพอกูยกก่อนนะ แม่งมันไม่ออก <laughs> ดวงยังซวยเลย พี่ว่าเราเข้าไป อุ้ย นี่เนี่ยไม่ให้ ไม่ให้ เอาดิ ไม่ให้ <laughs> เอาดิ อุ้ยเฮ้ย บ้านนี้ บ้านนี้ อุ้ย มีเสือวะ เสือเลมอนครับ ไอ้นี่ยกไปแล้วครับทุกคน เรายกบ้างครับ ยกบ้าง ต่างคนต่างยกมา มาเลย <laughs> รอครับ รอ ไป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 อย่ายิง อย่ายิง ปืน อย่ายิง สวย สวยครับ คนละตัวน้องชาย <laughs> คนละตัววิ่งไปหากับดักก่อน อย่านะ อย่ามีใครมา โอเค โดนกับดักครับ สวย <laughs> เรียบร้อย ได้หนึ่งตัว ชิวๆ ว้าว กับดักโคตรดี อันนี้คือถ้าเราไม่มีกับดักนะ อดแดกนะ พี่อดแดกครับ คนอื่นได้ <laughs> เพราะว่าเจ้าของบ้านคือมันมาเล็งเราเว้ยเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวไปไหมเดี๋ยวไปไหมครับ โอเค มันออกเลย โอ้โห <laughs> เมื่อกี้โดนไป3เจ้าของบ้านร้องเงิบอะ โอดิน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 ดุนครับทุกคน100 กว่าวิ ทาราเล่ทาราล่าครับบ้านนี้โอ้โห100 กว่าวิเหมือนกันอันนี้ก็ทาราเล่ทาราล่าครับทุกคนบ้านใกล้เรือนเคียงด้วย เดี๋ยวขอรอสักหน่อยด้วยว่าเดี๋ยวทุกคนบ้านนี้เผื่อได้ครับเดี๋ยววางกับดักรอเลย วางนี้ปุ๊บ ปุ๊บไอหมอนี่จะเล่นบ้านเราเลยน้องชายเดี๋ยวพี่เอาไว้ข้างบนดีกว่านะทุกคนเพื่อความปลอดภัย เอาเสื่อมาไว้ข้างบนเนี่ยคือการันตี 100% ครับไม่มีใครขโมยได้แน่นอนเฮ้ยโอดิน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 ดุนโอ้โหมาได้โอดินดินดุนไปไอเวเอ้ยขโมยโคตรไวแต่เดี๋ยวกูจะมาขโมยมึงต่อน้องชาย แฝงตัวเข้ามาเลย โอ้โหมันออกครับ แม่งเอ้ยอุ้ยอุ้ยตัวใหม่ตัวใหม่เป็นหลอดก๊อตตัวใหม่ ยกก่อนเลย
Tipito pitato.
ยกก่อนเลยเดี๋ยวมันออกเฮ้ยมันหายตัวแล้วทุกคนมันไม่ออกว่ะ มันไม่ออกมันไม่ออกปุ๊บปุ๊บ มันดึงเราอะทุกคน <laughs> มันดึงเราแม่เอ้ยมันดึงเราลากออกนอกบ้าน อุ้ยแม่สลับไข่วะเนี่ยเมื่อกี้นี้เอาไปรีบเข้าไป เข้าไปเข้าไป มากับดักโอ้โหมันออกทุกคนเมื่อกี้นี่ไม่ทัน แม่เอ้ยนิดเดียว นิดเดียวจริงๆครับเมื่อกี้นี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยบ้านนี้ของฟรีบ้านนี้ของฟรีของฟรีครับ เอาตัวอะไรมาเ อาหมดตัวอะไรก็ได้เอามาให้หมด
Coco Fanto Elefante.
<laughs> ตัวอะไรก็ได้ขอก่อนไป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  เนียนครับเราต้องเนียนโอ้โหแรกแล้วกูไปเอาโคโคฟานโต้ไอเดฟานโต้ตัวยังกากเลย <laughs> โอ้โหแล้วกับดักพี่วางไว้ตรงไหนวะนะกับดักคือไม่มีเลยขอให้ได้ขอให้ได้อย่านะอย่านะน้องชาย อย่าเข้ามาแจ่นกันนะ เฮ้ยมีคนขโมยตัวเราอะทุกคนแม่งเอ้ย มีคนขโมยตัวเราเหมือนกันดูดิจะไปไหนฮะ <laughs> จะไปไหน <laughs> จะขโมยเลยน้องชายออกก่อนเลยกู <laughs> โอเคแล้วตอนนี้คือพี่มี brainrot ไว้4ตัวครับเดี๋ยวพี่จะเอา brainrot ของพี่คือไปใส่ตู้ไว้ก่อนเลย เดี๋ยวแบบว่ามีคนมาขโมยไงทุกคนเสือเลมอนนกกระทุงแล้วก็โอดิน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 ดุนครับซึ่งตัวนี้คือจริงๆพี่ก็ไม่อยากย่อยแล้วทุกคนเราจะเก็บไว้ก่อนดีไหมวะ ย่อยๆไปแล้วกัน เพราะว่าไม่มีตัวแล้วโอ้โห secret แค่ 1% เองแล้ววะ โคตรน้อยเลย โอเคย่อยไปเลยครับทุกคนแล้วเราก็เข้าไปบู๊เซิร์ฟธรรมดาต่อเหมือนเดิมรอยกครับมันยังไม่ออกอะ อันนี้มันอยู่หน้าโหลดอยู่หรือเปล่าวะยกเลยดีกว่านะทุกคน ปุ๊บ7 8ไป
Zibra zubra zibralini.
ซีปาซูปาซีบานินี่เดี๋ยวโอ้โหแม่งเอ้ยออกไม่ทันโอ้โหไอ้น้องมึงจะรีบเข้าไปไหนเดี๋ยวมึงออกไปดิ <laughs> โอ้โห มึงก็รีบเข้ามาเกินโอเคสวย ไปชิวๆ เรียบร้อยได้ซีบรามา1ตัว หุยบ้านนี้โล่งครับบ้านนี้โล่งของฟรี เอานี่ดีกว่าโอเคมันปิดแล้ว <laughs> เลือกมากไงไอเวน <laughs> ถ้าไม่เลือกเมื่อกี้นี่ก็ได้แล้ว เลือกเยอะไปหน่อยวางกับดักก่อนครับ ให้ตัว เดี๋ยวจะวางรังผึ้งครับทุกคน ปั๊บวางรังผึ้งไว้ก่อนเลย แล้วก็รอประมาณ5วิครับยก โอเคยกครับ ปึ๊บ
Cocofanto elefanto.
แล้วก็ไปเลย หวังว่าจะทันนะ ปึ๊บ โอเคออกไปแล้วครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตามเรามามันตามเรามาทุกคนโอเคมันใช้ skill พลาดครับ วิ่งไปหากับดักวิ่งไปหากับดักก่อน วิ่งไปหากับดักปึ๊บสวย ปึ๊บโดนปืนยิงไหมเอ้ยอย่านะน้องชายเอ้ยอย่าอย่าโอเคสวย <laughs> เมื่อกี้มันโดนกับดักเราหรือเปล่าวะ มันน่าจะโดนปืนยิงนะทุกคนเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยมันไม่โดนกับดักเราครับแต่ว่ามันน่าจะโดนปืนยิงเมื่อกี้นี้มันจะมาเอาคืนครับ <laughs> ไม่ให้น้องชาย <laughs> เดี๋ยวกูขายทิ้งโชว์เลยไหมโหดนะใจร้ายเกินมากเลยนะทุกคนถ้าพี่ขายทิ้งอ่ะโคตรใจร้ายอ่ะ เอาย้ายครับย้ายไปข้างบน <laughs> เองจะเอาเลยน้องชาย โอเคถ้ามันจะแย่งกันอย่างนี้นะทุกคนขออนุญาตนะขออนุญาตใจร้ายเลยละกัน นี่นะขายทิ้งโชว์เลย <laughs> เลือดเย็นจัดเลยเมื่อกี้เนี่ยขโมยมาแล้วขายอะต่อหน้าต่อตาเจ้าของบ้านเลยนะพี่ว่าเอาจริงๆนะทุกคนไออาวุธ candy อันเนี้ยไม่ค่อย work ครับ อันเนี้ย work กว่าเว้ย ดาบยูนิคอร์นนะดาบยูนิคอร์นนี่คือแบบอย่างเกรียนนะทุกคน คือมันใช้ง่ายกว่าครับเวลามันฟันคือแบบเนี่ยเห็นไหมมันสไลด์ไปข้างหน้าอย่างเงี้ย แล้วบางทีแบบระยะของมันค่อนข้างจะกว้างครับ เทอร์โบ อุ้ยว้าวโอ้โหแบกเอ้ย <laughs> หายกับตาบ้านเราอยู่ตรงไหนวะทุกคนโอเคบ้านเราอยู่ข้างๆเลยถือว่าดีครับ โอเคเดี๋ยวแฝงตัวเข้าไปก่อนชึบปึ๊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 บนี่บ้านเราอยู่นี้ปึ๊บวางไว้ตรงนี้ปึ๊บ เราเปิดบ้านเราโล่งนะทุกคนเพราะว่าปล่อยให้เป็นจุดสนใจนั่นไงทุกคนเห็นไหมมีคนขโมยไปแล้วอุ้ย
Tigro ligre fotoni.
ปึ๊บขโมย ปึ๊บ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 โอ้โหแม่งเอ้ยโดนระเบิดดิสโก้ จบเลย เฮ้ยไอ้นี่ขโมยตัวเรามึงจะขโมยตัวข้าทำไมน้องชาย โอ้เรียบร้อยบ้านล็อกเลยโอ้จบเมื่อกี้ได้เกือบได้แล้วนิดเดียว โคโคฟานโตอีเลฟานโตครับทุกคนโอ้โหแต่ว่าคนยังเยอะเลยจะได้หรือเปล่านี่ บ้านเราอยู่ตรงข้ามนะครับ พี่ว่าเราต้องแฝงตัวเข้าไป ปึ๊บยกโอ้โหแบกเอ้ย
Cocofanto elefanto.
ไม่ได้ครับ อดแดก คือคนจ้องจะเซ็ตย่อเยอะเกินไป คุณไม่มีสิทธิ์โอ้ยบ้านนี้คือเขา AFK อยู่ครับทุกคน พี่ว่ายกเลย โคโคฟานโตอีเรฟานโต
Cocofanto elefanto.
คนละตัวน้องชายใจเย็นใจเย็น <laughs> คนละตัวใจเย็นน้องชาย อยู่เฉยๆอย่ากระเติก จึ๊บ ปุ๊บหนึ่งวิไปจึ๊บปุ๊บปุ๊บสวยปุ๊บอ้อมมาข้างหลังโอ้โหโดนระเบิดดิสโก้ระเบิดแม่งโคตรไกลอะ ยกใหม่ยกใหม่
Giraffa celeste.
จีราฟาซิเลเต้ไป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 โอ้แล้วบ้านเราอยู่อย่างลึกเลยโอ้โหอดแดก โอ้โห เฮ้ยเอาตัวนี้ดีกว่านะทุกคนโคโคฟานโตอิเลฟานโตครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้สุดละ
Gangster Futera.
โอเคระวังนี้เลยยกเลยยกเลยยกเลย
Noobini Pizzanini. Cavallo
เอ้าเฮ้ยแล้วกูไปเอาตัวนี้ได้ไงไอเวนเดี๋ยว โอ้โหแม่งเอ้ยยกผิดตัวกูจะรั่วเลย <laughs>
Noobini Pizzanini.
ไปเอาตัวอะไรครับนี่โอ้โหกูบ้าตาย กูจะบ้าตายรายวัน <laughs> กูจะเอาโคโคฟาโต้อิเลฟานโต้ โอ้โหแม่งเอ้ยผิดเหลี่ยมไง <laughs> ขายทิ้งเลย ปาตาปิมตาลาเลโรตาลาลา ปาตาปิมตาลาเลโรตาลาลา คาปูชิโนเอสซาซิโนลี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 ลาลีลา
Crocodilitos.
คาปูชิโนเอสซาซิโนลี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 ลาลีลาไปไปอย่ามองเห็นคาถาหายตัวเรียบร้อยครับชิวๆเหมือนมันจะไม่อยู่หรือเปล่าวะเมื่อกี้นี้มันอยู่ไหม อ๋อมันอยู่ครับทุกคนมันไม่ได้ตามพี่วะ <laughs> ดูกับดักดิวางแม่ง2จุดอะเอ้ยคือไอ้กับดักนี่มันวางได้กี่อันหุ้ยมันวางได้2อันเหรอวะทุกคนเฮ้ยกับดักนี่คือมันวางได้2อันอันนี้คือพี่เพิ่งรู้ครับเพิ่งรู้จริงๆเลย <laughs> ดูดิเนี่ยถ้าเป็นของคนอื่นคือแบบพี่จะเหยียบโดนครับ อ๋อมันวางได้2อันโอ้กูเลยจะเชื่อเลย อุ้ย2อันอย่างนี้คือโคตรดีเลย
Cocofanto elefanto.
โกโคฟานโตอีเลฟานโตสีทองรอบนี้คือเราแก้มือต้องได้โอ้ยโอ้โหแม่งไอ้โดนพึ่งใครวะ อย่าบอกก็โดนพึ่งตัวเอง วิ่งเข้าหาป้อมปืนครับสวยเอ้ยโอ้ยอย่าโอ้โห